จุงกะไม่เอาบอมโอนกรุบกรุบคนี่นะ ช่างช่างช่างหวีหลุดหน่อยสิช่าง ไหนมาเรามาสัมภาษณ์คนตัดผมนะครับวันนี้เออ ช่างกลับมาจากภูทับเบิกรู้สึกเป็นไงครับตัดผมแล้ว
รู้สึกเมื่อยๆครับ
ฮะรู้สึกไม่เมื่อยครับ ก็เออใครยังมาตัดผมร้านนี้ก็ต้องจองคิวข้ามปีกันเลยนะฮะผม ก็ต้องคิวจองคิวข้ามปีนะ ถ้าไม่จองคิวข้ามปีก็สภาพจะเป็นเหมือนผมอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นสภาพนี้นะ
เหมือนกันเลยอะ
โอ้อันนี้ลูกค้าหัวเดียวกันกับช่างหรือเปล่าครับหยองเหมือนกันเลย
ได้อยู่
เฮ้ยได้เยอะ ช่างช่างหัวเอียงซ้ายนิดนึงตบหน่อยตบตบตบหน่อย ตบขวานิดนึง เอ้ความรู้สึกเดียวกันกับตัดคนข้างล่างก็ว่าช่าง
ไลฟ์สดจริง
เออถ่ายคลิป
ลืมกดหรือเปล่า
เอ้ยไม่ลืมคนเรารุ่นนี้ นี่กูยังโมโหไม่ไม่หายเลยกูถ่ายคลิปไมโครแม่งจอดรถดับเครื่องเฉย
เดี๋ยวพี่ถ่ายบ้าน
เฮ้ยถ่ายไม่ได้หรอกผมหลับ อันนี้ช่างกำลังคันมือทำเป็นอาวี นี่นี่นี่โดนคิ้วซะหน่อย
ตัดผมเหมือนเด็กเลย
เอาเอาไม้รองนั่งวะเนี่ย เอาไม้รองนั่งวะเนี่ย ใช่เรามาต้องเอาไม้รองนั่งเลย
ไอเรามันตัดแล้ว
ไม่รู้เลย ไม่ถามมันนะ
มันตัดแล้ว
แต่เออมันมันกลนวดใช่กลนเขาเฉย ช่างช่างบอกก็ได้นะที่ที่หลังเจ้าได้เปล่าผมบอกผมก็ได้นะเดี๋ยวผมเป่าให้ ไหนส่องกระจกหน่อยสิ เฮ้ยทำไมหน้าเหมือนผีนะ นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆเดี๋ยวช่างโมโหตบสักพีอะไร ช่างไม่ตบพี่หรอกช่างจะตบผมตอนเนี้ย ไม่มีใครทำได้อย่างผมหรอกครับตัดผมเซ็นครึ่งเดือนนะครับไอ้เซ็นสองเดือนสามเดือนครึ่งปีครับ
ยาว
เฮ้ยอู้ รวยตัง
ตาม
เออ
ก็จะ
โอ้เจ็บ ไหนเจ็บตรงไหนพี่
ก็ตรง
อ๋อ หันหันหันไปหันอย่างนั้นเลยกันชายกระจกไม่มีแล้ว กระจกไม่มีแล้วครับ
รู้มันมีอะไรมา
ไหนโอ้มองเห็นด้วยมันยังมีเหลี่ยมผ้าม่านด้วย กันมึงหันผิดทาง หันผิดทาง ไม่รู้แล้วช่างตบหรือผมตบไม่รู้แล้วพี่หาเขา
มันมันทหารมันใส่หมวกกันน็อกตบกัน
ว่านี้ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อก กันตัดดีๆนะพรุ่งนี้ต้องไปขุดงานหลวงเดี๋ยวหลวงไม่ผ่านเอง
ลวงไม่ให้ผ่าน
เออเดี๋ยวหลวงไม่ผ่านตัดผมไม่ดี
<laughs>
ต้องถ่ายรูปด้วยพรุ่งนี้เสียค่าปรับอยู่
ได้ไปไหม
ไป เขามาย้ายพรุ่งนี้เช้า
เฮ้ย
ไม่
เออ
แหว่งเงื้อ
ไม่ได้หยอกไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงคิวต้องมา จับจับมือช่างเลยไอ้พวก
อย่า
เดี๋ยวสนับสนุน
ช่างคุยแล้วช่าง ช่างคุยแล้วช่าง มาดูสิตัดออกมาเลยจะเป็นผู้เป็นคนไหมเนี่ย
คนละโน
ถ้าพวกนี้ขุดสระเบี้ยวแสดงว่าเป็นกระช่างไหม
อืม
ตัดผม
แต่แต่ผมไม่เท่า
น้ำหนักไม่เท่ากันเลยน้ำหูไม่เท่ากัน ช่างนักเรียนสวยอ่ะช่าง
เออสวยแต่มีผัวแล้ว
ฮะ เอ้ยผัวมันตัดดินตัดผมอยู่นี่ไหม
คนคนสวยไม่ค่อยว่างเลยไม่ได้เลยคน
อืม
นี่กูไม่เชื่อ
อะไร
ที่สามร้อยสี่ร้อยห้าในกระตู้กระจกสวยกว่านี้ไม่มีผัวหรอ
มีแต่เขาเขา เขาไม่บอกมึง
<laughs> หายเช่นลงว่าไม่เห็นไอ้เช่นลงทันทีเลย
ขายน้ำ ใช่ขายน้ำ
ผู้ชายขายน้ำ
อืม
ขายเฮียทิ้งถังน้ำไว้บ้านกูสามสี่อาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ไปเปลี่ยนให้กูเลยเนี่ย
นี่เอาไว้ข้างหน้าหรือเปล่า
ไว้ข้างหน้าแล้วมันไม่ได้เข้ามา
มันไม่ได้ แต่ไม่เคยเห็นมันหลายวันแล้วนะ
มันหายหายไปอาทิตย์แล้วเนี่ยตั้งแต่มึงไปเที่ยวน่ะ
ทำไม
เพิ่งเห็นเมื่อวันเมื่อกลางวัน
เอามันไปหมกท่อหมกอะไรไว้ไหนหรือเปล่า
หัวใครจะเอามันไปหมกท่อทำไมกระเทย
มีขยันอยากได้เมียแล้วมีขยันเห็นไม่ค่อยอยู่บ้าน
มันได้เมียยังวะ
มันไปอยู่ในบ้านเมียอยู่เช้าอยู่นะ
เมียไหนวะ
บ้านถนน
ยะ
เด็กนักเรียนมหกมั้งปวชสาม
ปหกหรือมหก
มหก
อ๋อมหก
ไม่มันเรียนปวชสามไงมันก็น่าจะ
คิดว่าเหมือนจะชูหาเด็กปหกอีก
อืม
หืออย่านิ่งสิหือสายหัวด้วย กันกันเอาหัวไว้ได้ข้างหนึ่ง
ไม่ เอาอกทำไม
กันกันอยากเห็นเลือดหูอ่ะเป็นยังไงวะ
คนนี่ไม่ใช่ปลาไหล
ไม่มีหรอก
ไหนนะตัดหูแล้วนี่มีแกบอกไม่มีเลือด อะไรนะอะไรไหนบอกผมได้ไหมเดี๋ยวผมทำลายให้มา
ลายไม่ต้อง
เหี้ยลายเลยมันที่
ขับรถลายอยู่แล้ว
มาเดี๋ยวทำลายให้มา การหันเหลี่ยมนี่น่าเหมาะใช่ไหมเนี่ย
อืม
นี่นั่งเลตาซ้ายอยู่เนี่ยเลซ้ายกลางซ้ายหากระจกอยู่เนี่ยใครจะลุกมาหรือเปล่า กันจุๆนะจุๆมึงหันกลับเร็วเท้
เอาแค่สองนาทีพอแล้วถ่ายอะไรนานเนี่ย
มันยังไม่เสร็จไงยังไม่รอ
อืม
ข้างบนเอาลงไหมข้างบนเอาลงไหม
อืม
ข้างบนเอาลงสั้นอีกไหม
ไม่
เอาลงไปใส่หวีใส่หวี ใส่หวีเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดให้ข้างบน
แต่รองรองเบอร์หนึ่ง เป็นพระอยู่เลย
<laughs> ทำไว้คลิปนั่นแหละไอ้หวีหลุดอะ ไอ้น้องหวีหลุดไอ้เหี้ยเด็กนั่งเอ๋ย
ไอ้ไอ้ไม่ได้ทำนั่นน่ะจริงนั่นน่ะ
เออเรื่องจริงไอ้ช่างนั่งเออชื่อช่างยืนเอออะ
เรื่องจริง ช่างแบบเอามือปิดไปเลย เออ
<laughs> โอ้ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วกูบอกเลยลุกขึ้นต่อยปากอะไรช่างเหี้ยน่ะ
ใครเป็นพ่อเป็นแม่นี่คือ
โอ้เครื่องอะไอ้เหี้ยจะได้โกนหัว
สดลง
เรื่องเราลงไม่มีท้อไอ้ธงไม่มีท้อ กันการจะตัดหูมันจะเป็นยังไงไปกัน
ขาดเลยเหรอ
ขาด
คมเหรอ
ไหนลองดูดิ
ลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
<laughs> นี่มาหลังกูตัดก่อนกูอย่างนั้นเนี่ย
ธรรมดาที่ไหน
ไม่ใช่แล้วกูต้องกระสารถเขากลับบ้าน รถกูจอดในบ้านแก
เราทำอะไรกินข้าว
นี่ไอ้กันวันนี้ตัดครึ่งหัวข้างข้างเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ้าถ้านักเรียนมาอีกพรุ่งนี้กูมาอีก ถ้านักเรียนมานักเรียนมากี่วัน
พรุ่งนี้ปิด
พรุ่งนี้ปิดเอองั้น
นี่จะตัดข้างนอก
เอางั้นตัดเสร็จเลยงั้น
นี่ตัดข้างนอก ตัดอยู่สายโทรสาม
โรงเรียน
โรงเรียน ไม่ได้เข้าหมู่บ้าน
ตัดฟรีป่ะ
อืม
โอ้มีเพื่อนใจบุญงี้กูก็ได้บุญด้วยแล้วว่า
อืมได้อะไร
ฮะ
ช่วยอะไร
ได้บุญด้วยมาตอนสมัยเรียนมันเตะตะกร้ออัดผมทั้งวันอยู่ พักเที่ยงเวลาเราหลังอาคารสองเดาะตะกร้อกันอัดกันอยู่นั่น
นึกว่ามึงลืม
เฮ้ยกูไม่ลืมแล้ว กูหวนมีไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ดไปเป็นช่างสักแล้วทุกวันนี้
ไม่เห็น
พัทยา
ไม่รู้ ตามเด็กน้อยก็ไม่ใครรู้จัก
มันกลับมาอยู่กลับมาปีใหม่นี่ก็กลับมามันทักมาหาอยู่
เด็กน้อยไม่ใครรู้จัก
เป็นช่างสักเป็นช่างสักกูจะให้มันกลับมาเก็บสีหลังให้อยู่นี่
ฟรีใช่ไหม
ฟรีไหนเฮียมันน่าต้อง สามพันห้านะ ซื้อสีให้มัน
ถูกแล้วแต่งั้นถ้าข้างหลัง
เออก็ถูกคือว่าถูกอ่ะเพราะว่าถ้าเก็บสีใหม่มันเป็นหมื่นนั่นอ่ะ
ข้างหลัง
มันเอาแค่สามพันห้ามันบอกว่าจะกลับมาอยู่เดี๋ยวปีใหม่มันให้ไปหา
ข้างข้างหลังเลยใช่ไหม
เออเก็บสีเก็บสีใหม่ทั้งหลังอ่ะเก็บเส้นใหม่เก็บสีใหม่เลย
ถูก
เก็บเถอะไอ้เฮียแม่งสักไม่เสร็จสักทีเนี่ยเฮียจน
ครึ่งวันจะเสร็จแล้วข้างหลัง
มันบอกว่าสองวันอ่ะ
เอออยู่ที่มึงด้วยมึงจะไหวไหม
เอออยู่ที่อยู่ที่กูด้วย
ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยอย่างนั้นไป
เฮ้ยเรานี่โอ๊ยโอ๊ยตบช่างแล้วกูโอ๊ยตุบโอ๊ยตุบเลยมึง
เฮ้ยยาชามี
ฮะ
วันนี้มียาชา
ฉีดยาชาสีไม่ค่อยติด
ไม่ใช่ไม่ใช่สีมันต้องแปะ
เออนั่นแหละฉีดพ่นนั่นแหละ
แปะเอา
ไอ้สเปรย์พ่นอะสเปรย์พ่นอะถ้าสเปรย์พ่นยาชาน่ะถ้ามันสีมันไม่ค่อยติดเวลาสักอะ
แปะเอาดิ
มันดันสีออกไง
ถุงใสๆแปะ
และ ยาชาน่ะสีมันจะทำสีไม่เข้าไม่เข้าผิวไง
จะให้ดูข้างหลังอ่ะนี่เป็นอย่างนี้
เฮ้ยมึงบอกกูดิถ้าให้ดูข้างหลังน่ะ
ผมไม่เท่า
อันนี้ช้าอันนี้ช้าย้อนช่างหรือช้าย้อนกูถ่ายคลิปนี่
ย้อนขึ้น
ครับ
เฮ้ยเปิดเถอะพอดีได้ไหม เฮ้ยเหมาะเลยเนี่ย
อันนี้พอให้มา
<laughs> อ่ะก็คลิปนี้ก็ขอรำลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะอย่าไปดูเยอะเสียสายตา
เยอะๆเนาะ
บอกแล้วให้เวลาเป่าได้นะให้บอกกูเราเป่าให้ อ่ะไหนไหนไหนจบคลิปมาหน่อยดิ
ครับสำหรับที่นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
ดูมาดูความหล่อมันแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะครับ
ครับ
คนไรคิรีเทะ
จบแล้วเหรอ นะ
คนไรคิรีเทะ
โน้ธรรมดา
อือ ช่างช่างอย่าหัวไปใกล้เดี๋ยวพันกันตัดออกก็ยากอีก อ่าคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับจุ๊บ
เอาจบแล้วนะ หนู